ก่อนได้เลย
เดี๋ยวครับเสือแบล็คครับ
สวัสดีครับเสือแบล็ค ทอพราน สี่เก้าครับ ก็ชั่งน้ำหนักผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ตัวเลขเท่าไหร่ครับน้ำหนักผ่านที่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามกว่า
ร้อยสี่สามกว่ากว่า
ครับ
เป็นไงพรุ่งนี้เราผ่านน้ำหนักแล้วอันนี้ก็คงจะโล่งใจแล้วฮะแต่คราวนี้พรุ่งนี้ยังมีอะไรกังวลใจในตัวของอดีตคู่ปรับเก่าของเราบ้าง
ครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลใจครับเออพร้อมวัดพร้อมพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วครับ
หลายๆครั้งที่เขาให้สัมภาษณ์เขาเหมือนเขาเหมือนคุยเหมือนประมาณแบบอาจจะมองข้ามเราหน่อยๆนะอันนี้มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกเฉยๆครับ มันเป็นสิทธิ์ของเขา
อือฮึ
เอ่อก็ขึ้นไปวัดกันบนเวทีครับ ใช้อาวุธ
อือฮึ
ศาสตร์กันก็ไม่ได้ใช้คำพูดครับ
นี่ผ่านวิธีการชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเดี๋ยวคงจะพักกลับไปที่โรงแรมเนาะไปพักกันเนาะ
ครับใช่
อย่างแรกที่เราอยากจะทำคืออะไรครับ
ก็จะกินให้น้ำหนักขึ้นมาเยอะๆครับ
อ๋อก็จะกินนะ
เพราะว่าวันนี้ขาดสองปอนด์ก็จะกินขึ้นมาได้เจ็ดสิบครับ
เมมีเมนูในใจยัง
ก็เมนูในใจก็เดี๋ยวแฟนทำมาให้ครับ เป็นแกงกะเหรี่ยงครับ
โอ้โหเหรอ
ครับ
โอ้มีคนดูแลหลังบ้านอย่างดีเลยนะเนี่ย
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี่ครับสุดท้ายนี่ครับจะฝากบอกถึงอะไรแฟนๆมวยที่รอเชียร์วันล้างแค้นของเราหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกคนที่เชียร์เสือแบล็คแล้วก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกคนฝากเชียร์คนไทยทุกคนด้วยนะครับ นักชกไทยทุกคนเตรียมพร้อมสู้เต็มที่แน่นอนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นักชกไทยด้วยครับ
ขอบคุณมากๆครับขอให้วันพรุ่งนี้โชคดีนะครับ
ครับ